สวัสดีเพื่อนๆที่รักรถไฟนะครับ เจอกันคลิปนี้นะครับเป็นขบวนสองห้าสี่นะครับ ที่สถานีบ้านคูบัวครับ Alsthom สี่สี่ศูนย์เก้านะครับทำขบวน เข้าจอดบ้านคูบัว สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ ล่าช้าอยู่ประมาณยี่สิบกว่านาทีครับวันนี้ สถานีต่อไปก็ไปจอดที่ราชบุรีนะครับ ควันดำเลยครับ